ต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำแนะนำสัก10 นาทีเศษ การปฏิบัติเพื่อกรรมฐานในตอนกลางวันนี้ เป็นการปฏิบัติในหลักสูตรของอภิญญา หลักสูตรของอภิญญาย่อมปฏิบัติแตกต่างจากสุขวิปัสสโกคือเวลากลางคืน เพราะแต่ละหมวดการปฏิบัติไม่เหมือนกัน มีผลต่างกัน แต่ความมุ่งหมายจุดหมายปลายทางก็ไปพระนิพพานเหมือนกัน สำหรับการปฏิบัติในหมวดอภิญญานี้ พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ให้ เพื่อเปลื้องความสงสัยตามความเป็นจริงสิ่งที่มีจริงอยู่ที่สงสัยว่าจะจริงหรือไม่จริง อย่างที่ได้กล่าวว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญตายแล้วต้องเกิด คือว่าจะเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี เป็นคนเป็นเทวดาและเป็นพรหมก็ตามอย่างนี้ที่ว่าเกิด ไม่ใช่ว่าสูญโยไปเลยอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าปฏิบัติได้สามารถพิสูจน์ได้ แต่ต่อไปที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าคนมีอารมณ์ชั่วก่อนตายไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น มีอารมณ์ดีก่อนตายไปสุคติคือมีสวรรค์เป็นต้นอย่างนี้เป็นความจริงไหมเราจะสามารถพิสูจน์ได้ และก็บรรดาญาติของท่านทั้งหลายเพื่อนของท่านทั้งหลายก็ดีใครก็ตาม <coughs> ที่ท่านรู้จักเขาตายแล้วเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน มีความสุขและความทุกข์เป็นประการใดเพราะอาศัยกฎของกรรมอะไรเป็นเหตุอย่างนี้ท่านสามารถติดตามรู้ได้ และท่านสามารถจะรู้ตัวท่านเองและคนอื่นและสัตว์อื่น ว่าก่อนเกิดมาจากไหน ถ้าตายจากความเป็นคนหรือสัตว์ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้ก็รู้ได้ ในการต่อไปท่านทั้งหลายสามารถระลึกชาติได้โดยไม่จำกัดว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้าง และใครไปเกิดเป็นอะไรที่ไหนสามารถรู้ได้ สามารถรู้จิตใจของตนเองและจิตใจของบุคคลอื่น ว่ามีกิเลสมากมีกิเลสน้อยมีความสุขมีความทุกข์มีความรู้สึกมีความคิดอ่านเป็นประการใด อย่างนี้เราสามารถรู้จิตใจของเขาได้และของเราก็รู้ได้ เราสามารถรู้อดีตอนาคตของเราและบุคคลอื่น ได้ตามความต้องการว่าคนนี้เมื่ออดีตเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไง ถ้ารู้เหตุการณ์ปัจจุบันว่าอะไรจะเกิดกับเรากับเพื่อนของเราหรือใครบ้างหรือสถานที่เรารู้ได้ คนที่มีความสุขความทุกข์หรือเราที่มีความสุขความทุกข์ในปัจจุบัน ในชาติก่อนเราทำกรรมอะไรไว้อย่างนี้เรารู้ได้ กรวมความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการจะรู้จะรู้ได้โดยกฎข้อปัญญาที่จะปฏิบัติเวลานี้ ฉะนั้นใบมีบุคคลบางคนบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่เอานำไสยศาสตร์เข้ามาช่วยความจริงไม่ใช่ ถ้านำไสยศาสตร์เข้ามาช่วยทุกคนต้องมีความรู้สึกเสมอเสมอกันหมด แต่นี่ต้องเป็นความสามารถของท่านเองท่านที่ได้พูดอย่างนั้นท่านไม่เข้าใจตามความเป็นจริง เราก็ไม่ควรจะไปตำหนิเพราะตามธรรมดาคนจะโง่และฉลาดไม่เสมอกัน มีความรู้ไม่เท่าเทียมกันนี่เป็นของธรรมดา คนไหนมีความรู้สึกตนปฏิบัติยังไงก็ไม่มีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาต้องทำอย่างนั้น ในคนที่ไร้ความสามารถย่อตำหนิคนที่มีความสามารถเกินกว่าว่าทำอย่างโน้นผิดอย่างนี้ผิด อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกไม่ควรจะโกรธไม่ควรจะติเตียนกันว่าเขาทำผิดหรือพูดผิด แนวปฏิบัติที่จะให้ได้ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรก ขอทุกคนน้อมจิตในการให้ทานเสียก่อนต้องมีความเมตตาปราณีเมตตากรุณาความสงสาร มีความรักความสงสารในบุคคลและสัตว์ทั่วไปคิดว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครตลอดชีวิต เราจะเกื้อกูลกับบุคคลและสัตว์เท่าที่เราจะพึงได้ทั่วโลกนี้มีจิตใจเสมอกัน จิตใจถ้าคิดอย่างนี้ก็มีความเยือกเย็นอย่างนี้ก็เริ่มต้นมีสมาธิไม่จาคานุสติกรรมฐาน หลังจากนั้นสำหรับศีลศีลไม่มีความสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่นี่ต้องรักษาศีลบริสุทธิ์ กลับไปบ้านก็ต้องทรงศีลให้บริสุทธิ์ไปบ้านเฉพาะศีลห้าใช้ได้ไม่ต้องศีลแปด หรือใครจะรักษาศีลแปดตลอดกาลก็ยิ่งดี ศีลห้าคุมตัวไว้ดีถ้าทรงศีลบริสุทธิ์จิตใจเยือกเย็นปรารถนาจะสงเคราะห์อย่างนี้สมาธิไม่เสื่อมความเป็นทิพย์ไม่เสื่อม และบริการต่อไปก็คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงในด้านวิปัสสนาญาณ ว่าการเกิดเป็นมนุษย์โลกนี่มันทุกข์ หิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความแก่เข้ามาก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์การประกอบกิจการงานต่างๆก็ทุกข์ รวมความว่าเราเกิดในแดนทุกข์เราหาความสุขไม่ได้ ถ้าคิดถึงความเป็นเทวดาหรือพรหม เทวดาหรือพรหมนี่มีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมาใหม่ ไม่มีความสุขจริง ดินแดนที่มีความสุขจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าใครไปถึงนิพพานได้แล้วไปอยู่ที่นั่นไม่ต้องเคลื่อนไหวไปไหนอีกไม่ตายไม่แก่ ไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์ไม่มีอารมณ์หนักใจมีแต่ความสุขอย่างเดียว เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัทไปที่นั่น วิธีที่เราจะไปนิพพานได้คือว่าคิดว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เราไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์โลกอีก เทวดาหรือพรหมมีความสุขจริงแต่สุขไม่นานเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพานจุดเดียว จิตคิดจะให้ทานเคารพพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์จิตตั้งใจไว้โดยเฉพาะ ว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น ตัดสินใจอย่างนี้ก่อนบรรดาท่านผู้บริษัทวันนี้สมาธิของท่านจะดี ความเป็นทิพย์จะแจ่มใสอภิญญาจะได้ด้วยความคล่องตัว สำหรับการภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ คือเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ สำหรับความเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทภาวนาอยู่เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด จะลืมว่าใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ ในเวลาที่ภาวนานั้นจงอย่ารู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นตอนนั้นจิตจะฟุ้งซ่านจะไม่มีผลในการปฏิบัติในวันนี้ ขณะภาวนาอยู่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ให้ตั้งใจรู้ลมหายใจจริงๆอย่าให้เคลื่อน และรู้คำภาวนาตามจริงๆอย่าให้เคลื่อน ถ้าบังเอิญเคลื่อนไปบ้างเมื่อรู้สึกตัวก็เริ่มจับลมหายใจเข้าออกใหม่ แล้วก็ภาวนาใหม่ สำหรับลมหายใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยไปตามปกติอย่าบังคับลมหายใจ ถ้าบังคับลมหายใจให้หนักให้เบาเพื่อรู้อันนี้ไม่เป็นสมาธิจิตฟุ้งซ่านใช้ไม่ได้การปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน คำว่าทิพยจักขุญาณนี่ไม่ได้แปลว่าลูกตาเป็นทิพย์ เพราะลูกตาเป็นทิพย์ต้องเป็นเทวดาหรือพรหมจึงจะมีลูกตาเป็นทิพย์เพราะกายท่านเป็นทิพย์ เราเป็นมนุษย์กายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ จะมีได้แต่เพียงทิพยจักขุญาณ คำว่าทิพยจักขุญาณนี้แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ คือใจเป็นทิพย์ เมื่อมีความรู้สึกทางใจก็เหมือนกับตาเห็น ของในหีบในห่อที่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้แต่ความรู้สึกบอกว่ามีอะไรอยู่ ถ้าเปิดขึ้นมาจะมีของอย่างนั้นจริงๆอย่างนี้เขาเรียกว่าทิพยจักขุญาณ ทิพยญาณที่บรรดาแต่พุทธบริษัทจะพึงได้ต้องแบ่งเป็น3ชั้นเพราะกำลังใจของคนไม่เท่ากัน ท่านที่ได้ทิพยญาณอย่างอ่อน มีความรู้สึกทางใจแต่ไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกทันที ว่าถูกต้องและจะไม่ผิด ท่านที่ได้ทิพยญาณอย่างกลางมีความรู้สึกทางใจพร้อมกับจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนแจ่มใส ให้เชื่อความรู้สึกทุกอย่างของจิตจะไม่ผิด ท่านที่ได้ทิพยญาณแจ่มใสละเอียดดีมากมีความรู้สึกทางจิตก็เห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ให้มีความเชื่อมั่นในตนเองว่าความรู้สึกนี้ไม่ผิดคำอุปาทานไม่มีในการเจริญสมาธิ ก็มีคนหลายคนมาถามนึกไปเองใช่ไหมเป็นอุปาทานใช่ไหม อย่างนี้ขอให้ทำให้คล่องตัวเสียก่อน อย่าเพิ่ง รู้ก่อนเกิด หรือว่าอย่าเพิ่งทะลุกลางปล้องมีหลายคนชอบพูดแบบนี้ และผลสุดทำได้จริงความเป็นจริงก็ไม่เป็นไปตามนั้นให้ทำไปตามครูสอนอย่ารู้ดีกว่าครู อารมณ์ที่ท่านจะเป็นสมาธิและจะแจ่มใสได้ทางความเป็นทิพย์ก็ต้องไม่ครบนิวรณ์5ประการนี้ต้องระวังให้มาก โดยมากแล้วก็สอนงั้นไม่ค่อยจะจำ มักจะไปถามกันเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นการไม่สมควร ถ้าใครถามที่หลังก็จะไม่บอกเพราะสอนแล้ว อารมณ์5ประการต้องไม่มีในอารมณ์ของจิตขณะที่ภาวนาคือ1ความชอบใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ จะเป็นคนหรือสัตว์หรือวัตถุก็ตามเราจะไม่คิดอย่างนี้ขณะที่ภาวนา2จะไม่มีอารมณ์ไม่พอใจให้เกิดขึ้นในเวลาที่ภาวนาจะฝึกอยู่3จะไม่ปล่อยให้ความง่วงเข้ามาครอบงำ4จะควบคุมอารมณ์ให้ทรงสมาธิตามลมหายใจเขาออกและภาวนาไว้เสมอจะไม่ยอมปล่อยให้เคลื่อนไม่ฟุ้งซ่าน5ต้องไม่สงสัยในความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทั้ง5รายการนี้ถ้าไม่คล่องกับจิตเวลาที่ภาวนาและพิจารณาและฝึกอยู่ ทุกท่านจะได้ทิพยญาณวันนี้สามารถจะได้ปัญญาในวันนี้ ที่ทำไม่ได้เพราะว่าความเลวทั้ง5ประการนี้เข้าสิงใจอย่างใดอย่างหนึ่ง นิวรณ์นี่ท่านแปลว่าความเลว ที่ทำให้ปัญญาถอยหลังคือถ้ามีนิวรณ์เข้ามาสิงใจคนนั้นก็โง่หมดปัญญา ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าที่นั่งที่นี่จงอย่าปล่อยให้ความโง่ครอบงำจิต สำหรับเวลาที่ครูเข้าไปสอน ครูจะให้ภาวนาอยู่เฉยๆ10 นาที ตอนนั้นก็จะมีคนเข้าไปสอนขณะที่คนเข้าไปสอนจะตั้งเวลาไว้1 ชั่วโมง ถ้า1 ถึง 1 ชั่วโมงเขาจะเลิกทันทีใครได้หรือไม่ได้ไปเรื่องคนนั้น เวลาที่ครูเข้าไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวง ขอทุกคนเวลานั้นเลิกภาวนาทันที และก็ไม่สนใจกระลมหายใจเขาออก ฟังคำแนะนำของครูผู้สอน ครูผู้สอนจะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อให้ความเป็นทิพย์ของจิตเกิดขึ้น ท่านต้องตัดสินใจไปตามคำแนะนำของครูอย่าฝืน ถ้าครูเห็นว่ามีจิตแจ่มใสขณะที่ครูสอนบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายคนด้วยกันที่จะสอนเรียงตัวไม่ได้จงอย่างโง่เกินไป ถ้าเขาพูดกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งถือว่าพูดกับเราด้วย แล้วเขาถือว่าสอนเราด้วยจะมานั่งเรียงตัวไม่ได้มีบางคนทำอย่างนั้นมันโง่เกินไป เวลาก็ถามใครต้องถือว่าถามเราด้วย เมื่อเวลาให้ตอบเราต้องตอบพร้อมกันเหมือนเด็ก เด็กนักเรียนมีความฉลาดมากก็ทำตามนี้เขาจึงมีการคล่องตัว ถ้าครูเขาเห็นว่ามีความแจ่มใสดีพอสมควรเขาจะถามว่ามีเวลานี้มีท่านผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ตามความรู้สึกเมื่อความรู้สึกเกิดขึ้นให้ตอบทันที ว่ามีหรือไม่มี เขาถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายภาพผู้หญิงผู้ชายอาจจะเห็นไม่เสมอกันเพราะเทวดากับพรหมท่านมามาก ให้ตอบตามความรู้สึกทันทีอย่ายั้งตัว เขาถามว่าเวลานี้ท่านแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก หลังจากนั้นเขาจะพาไปพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหม และต่อไปก็ไปบรรลุขพลศิลาอาสน์ ถ้าต่อไปก็ปณิพาน สำหรับท่านที่ได้แล้วคอยครูซักซ้อม เมื่อต่อจากนี้ไปขอบรรดาทุกท่านให้ตัด ขันธ์ห้าที่พิจารณาตามที่กล่าวมาแล้ว ให้คล่องตัวเห็นว่าการเกิดไม่ดีเป็นทุกข์ไม่ต้องการอีก หลังจากนั้นจับรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง ถ้าจิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานคอยครูผู้สอนอย่างนี้ทุกคนมีการคล่องตัวทุกอย่าง ตอนนี้ไปก็บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายเริ่มปฏิบัติได้จะภาวนาเฉยๆ10 นาที หลังจากนั้นครูจะเข้าไปสอน นับตั้งแต่เวลาครูเข้าไปสอนถึง1 ชั่วโมงให้กรรมการกดกริ่งบอกสัญญาณบอกเลิกทันทีใครจะได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องคนนั้นตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเริ่มปฏิบัติได้